ครับผมธนากรนพยัคฆ์ครับหลังจากที่ได้เข้าร่วมโปรแกรม tune up นะครับก็รู้สึกว่า ได้รับมิตรภาพแล้วก็ได้รับความรู้สึกที่ดีๆกับเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทุกๆอย่างนะครับจะต้องเริ่มจากตัวเองก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะสิ่งดีๆก็จะตามมาครับขอบคุณครับ
ที่ได้เข้ารับการอบรมครั้งนี้ดิฉันมีความรู้สึกว่า ได้รับความรู้ได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ทุกอย่างมากมายรู้จักคำว่าเพื่อนแท้ และ หน้าที่ความเป็นครูอย่างแท้จริงจากเหตุการณ์ทั้งหมดเราคิดว่าเราจะสามารถนำไปพัฒนานักศึกษาได้ดีเพราะว่าจากการที่ได้จัดทำกิจกรรมหลายๆครั้งเราสามารถนำไปพัฒนากับนักศึกษาได้อย่างเช่นกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติจากครั้งนี้เนี่ยคิดว่าจะทำต่อไปและจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นค่ะค่ะ